หูย ราคานี้มีแค่หลังเดียวเท่านั้น เพียง หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาท บ้านเดี่ยวพื้นที่กว้างๆ ที่คุณสามารถเริ่มต้นความสุขของครอบครัวจากที่นี่ บ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์น สุดทันสมัย ฟังก์ชัน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ บนที่ดินถึง ห้าสิบ ตารางวา สะดวกสบาย ทุกตารางเมตรออกแบบมาเพื่อคุณ บ้านหลังนี้พิกัดอยู่ที่ตำบลหนองแฝก อำเภอสารภี ใกล้เซเว่น อยู่ในชุมชน บ้านที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติ ใกล้ทุกความสะดวก มาพร้อมกับของแถมอีกเพียบ ทั้งแอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น ถังเก็บน้ำ ปั๊มน้ำ ขนของเข้าอยู่ได้เลย เป็นเจ้าของบ้านในฝันได้ง่ายๆ แถมผ่อนสบาย รายเดือน เริ่มต้นเพียง หกพัน กว่าบาท ต้องการชมบ้านทักข้อความ หรือโทรหาเราเบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอก็ได้นะคะ ให้เราช่วยคุณเจอบ้านที่ใช่ นอกจากนี้เรายังมีบริการปรึกษาด้านสินเชื่อฟรี ด้วยทีมงานมืออาชีพ มีคำถามข้อสงสัย ถามใครไม่ได้ เพียงทักมาหาเรา คิดถึงบ้าน คิดถึงเรา Piyasub Property